เล่นบ่หลาย
เขาเจ้าเขาเจ้าเล่นผู้ละหมื่นผู้ละห้าพันหกพันเฮาเล่นบ่เป็นบัด
เล่นบ่หลาย
เขาเจ้าเขาเจ้าเล่นผู้ละหมื่นผู้ละห้าพันหกพันเฮาเล่นบ่เป็นบัด
เฮาบ่ได้ลงทุนปานนั้นบ่แม่
เอาลงทุนบัดเขาเจ้าเขาเจ้าเล่นผู้ละหมื่นผู้ละห้าพันหกพันเฮาเล่นบ่เป็นบัด
เล่นบ่หลาย
เฮาบ่ได้ลงทุนปานนั้นบ่แม่
เอาลงทุนบัด
คนเอาไปยินที่
สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชม สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
แต่ว่าบ่แน่นเท่านี้แปดยิบ
เข้าสู่
แต่ว่านี่
ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ
โอ้ยขยันคัก
เอาลงสิ่งไหมกันเลย
ตามหาแม่ไหนแล้วพี่น้องหาจนเจอ
เขาก็เห็น
แม่หวัสดีค่
แม่สวัสดี
ค่ะ
ะ
ครับแม่สวัสดี
ค่ะค่ะ
ได้ยินข่าวว่าแต่ตัวเด็ดตัวดีมาหลับที่ผ่านมา
ได้ เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยโอ้ย
เงียบก่อน
ได้ยินข่าวเนาะบุญธรรมได้ยินข่าวว่าจังไดก็
เขา
ครับ
เขาสามงวดแล้วนี่
ครับ
หึ
สามงวดแล้ว
ครับ
เมื่อนั้นเฮาไปหาแม่เน่าแม่นบ่
ไปหาแม่เน่าแม่
อ่า
แม่เน่าว่าจังได
เน่าบอกว่าได้ยินข่าวว่าแม่ไหนมาส่งข่าวได้หกเจ็ดตรงๆเพิ่นว่า
หกเจ็ด
ค่ะ
ก็เลยได้ตามมาถามว่าได้มาจังได
เราก็เลยนำหาแม่ไหนนะคะท่านผู้
ครับ
เอา
ชมตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งเบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สาม เก้า หก เก้า สอง แปด ศูนย์ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ
กะเลขกับยุงานก็มีเด้จักอิหยังมาโดนบันดาลแหมพ่อใหญ่
ครับ
ไปเสาะเสาไปเสาะเสาบัดนี้
ค่ะ
หกเจ็ดตัวเดียวอยู่นี่ยังยังอยู่เด้งวดนี้
โอ้อยู่ไสแม่
งวดนี้มันสิมีอันหนึ่งศูนย์ห้ากับสองห้า
หนึ่งศูนย์ห้ากับสองห้า
เออคือจังยาบอกนี่คือจังมีแนวมาโดนบันดาลนี่เล่าวนี่หน่อยนึงผัวข่อยเสาะออกมาแต่ว่าเฮานี่บ่แม่นคนเด่นเลขคักเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันผู้ยังคนได้หลายเป็นแสนเด้
ค่ะ
อย่างนี้ยังอยู่หกเจ็ดโมงกงอยู่บัดทีนี้มันสิเหลืออยู่
อืม
หนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็สองห้า
อ๋อ หมายความว่างวดที่แล้วนี่เห็นเป็นตัวเลขหกเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
เป็นตัวเลขคักๆเลยยังไปเบิ่งได้อยู่เฮือน
ค่ะ
พระเจ้ามาสีเขาเจ้าเอาคักได้หัวนี่มันบ่
อืม ค่ะ วันนี้ก็ได้มาแล้ว
ได้แล้วแต่ว่าเสียงเสียงกับฝันดีอยู่เด้
ค่ะ
ฝันมีแต่คนเอาของมาให้วันนี้ได้บอกเมียดีฝันเสียงเมียดีก็ว่าหาบซีนเมื่อคืนค่ะเพิ่นฝันจังสิได้โลด
อืม
อากอนเมียดีเสียงนั่นอันไปแต่งตัวไปกับพวกครู่แต่งตัวบักงามงาม
จ้ะแม่ จ้ะ
เลขเพิ่นตรงกับเลขข่อย
จ้ะ
เพิ่นก็ได้ได้บ่ได้หลายดอก
หมายความว่าคือ
พันคูณสองร้อย
ตัวเลขงวดที่แล้วของแม่ไหนนี่ก็ได้ตรงกันกับแม่ลี่
ตรงกันกับยายดีเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิโทรมาอยู่ให้เสียงให้เสียงเบิ่งในเด้อเมื่อคืนแล้วก็บอกว่าเลขสิมาวันศุกร์
อืม อืม
มันยังทางหอดวันศุกร์อยู่ของเพิ่นได้นี่
อืมรอเลข
เออแต่ว่าของข่อยมันได้แล้วอัน อยู่ในหม่องย่าบอกเนาะ
เป็นตาสะอ่อนแต่ว่าได้แล้วก็มาบอกเถอะ
ครับ
หนึ่งศูนย์ห้ากับสองห้าเดี๋ยวจ้ะ
ค่ะ จ้าแม่
เขาว่าขายดอกศูนย์ห้า
ปี ปีนี้พิษจักเทื่อแม่
ค่ะ
โอ้ยถือ
ตั้งแต่ทำบุญมา
ถือมาตลอดมา
ถึงมาตลอดนะครับเนาะ
เออ ถือมาตลอด
ตั้งแต่แม่ไหนทำบุญบ้านมานะครับ
ค่ะ
ถือมาตลอด
ตั้งแต่ทำบุญมา
อืม
คือถูกมาตลอดนะแม่เนาะ
ถือมาตลอดแต่ว่าคนบ่แม่นคนสิเล่นเลขเนาะ
ครับเรียนบ่หลายเนาะแม่
เขาเจ้าเขาเจ้าเล่นผู้ละหมื่นผู้ละห้าพันหกพันเฮาเล่นบ่เป็นบัด
เราบ่ได้ลงทุนปานนั้นบ่แม่
พอบ่ได้ลงทุนแบบนั้นไปแย่ไปหายายเนาปึ๊บ
แต่ว่า ค่ะ
อันแม่เนาว่าซั่นซื้อเลขได้เด้อหกเจ็ดตัวเดียวว่าซั่น
ค่ะ
เลาเหมือนว่าเขาได้เก้าศูนย์ได้เก้าศูนย์ได้ศูนย์เก้าแต่ว่าอันลูกหลานมา
ค่ะ
<laughs> นำมาหา
ค่ะ
ลูกหลานนำมาหาก็ได้มาพ้ออยู่นี่
ค่ะ
บัดที่นี่เพิ่นก็ได้ว่าอั่นไปได้เก้าศูนย์เด้ว่าซั่นกับอันเก้าสองเขาเจ้าบ่ขายเพิ่นว่าบัดนั้นเราได้แล่นไปหาซื้อเลขข่อยว่าเขาบ่อยู่เรือนเราได้บ่ได้
ค่ะ อืม
แม่เนาเอาเพิ่นแม่เนา
เลยบ่ได้ซ้ำ
บ่ได้แล้ว
เลยบ่ได้ซ้ำเนาะ
คนคนซื้อคนขายเลขบ่อยู่คนขายเลขบ่อยู่เนาะ
น่าเสียดายนะครับ <laughs> แม่เน่ามันกระบนอยู่โอ้ยว่าแม่ไหนเอา
เออ
เอาเลขมาให้แท้ๆ
เอาเหล็กมาส่ง
จั่งใดจั่งข้อยคิดอยากไปหาเพิ่นแม่มัน
ยังบ่ได้
ครับ
อือ
ปกติไปหาเพิ่นบ่แม่
บ่ทันได้ไปจักเที่ยอยู่แต่พัดพบกันมาแต่พ้อกันพู้น้ล่ะ
โอ ค่ะ
อันนี้ไปนามื้อนั้นก็ไปเล่นนำเพิ่นอยู่
จ้ะ
ไปเอาปลาทูโอ้เลขตัวนี้คักเด้ว่าซั่น
อืม จ้ะ
ปู่อันย่าข้อยนี่เทิงเทิงเรือนแม่นบ่
อืม
พ่อนี่
ค่ะ
พ่อแม่พ่อใหญ่จั่งใดจั่งให้เลขอยู่นี่เพิ่นก็สิว่าตั่ว
อ
พ่อใหืญ่ไปทุบเสาเนาะ
ม ค่ะ
ลาวน้อยน้อยนี่จั่งให้เพิ่นทุบ
เลขอยู่กกเสานี่บ่ติแม่
เดี๋ยวนี้ยังยังอยู่เดะ
อืม
ยังอั่น
เดี๋ยวมื้อหน้าคันเรามีโอกาสเราจั่ง
ไปถ่ายเอาเด้อ
มันตัวใดครับแม่
ไปเบิ่ง
หนึ่งศูนย์ห้ากับสองห้า
อืมหนึ่งศูนย์ห้า
เดี๋ยวนี้มันเหลือน่ะ
ครับ
เลขกกเสา
แต่ว่าหกเจ็ดมันผ่านแล้วหกเจ็ดก็มี
ครับ
งวดที่แล้วหกเจ็ด
หกเจ็ดอยู่นำกัน
งวด งวดนี้
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
กับห้ากับสองห้า
นี่อีแม่เว้าวังหันซื้อบ่ได้พุ่นอีแม่ครอบหัวอยู่พุ่น
พอแล้วงวดว่าหันกันโทรไปฮอดถึงจังหวัดเลยกับว่ามันอันแล้ว
โอ้ คนละงวดแม่เว้างวดนี้
งวดนี้ได้แม่ฟ้าวซื้อเด้อ
มันผ่านไปแล้วนั่นอย่าเว้าเถาะมันกลายแล้วค่ะ
งวดนี้ล่ะมันสิเข้า
ค่ะแม่
งวดสั้นกับไปเอาได้เดี๋ยวนี้แล้ว
แน่ไปเอาแต่เดี๋ยวนี้บ่แม่
เออไปเอาแต่เดี๋ยวนี้แหละ ไปเอา
แม่
ว่าผู้เขาขาย
โลด
แม่นความแม่ได้เนาะ
จองไว้เร็ว
เราต้องเอาเอาต้องหัวปีเนาะแม่
จองไว้เลย
แสดงว่าตัวนี้ต้องไปจองไว้เลยเนาะแม่เนาะคันลอตเตอรี่มาต้องฟ้าวดึงไว้เนาะ
ดึงไว้เลขตัวนี้
นะคะ อ่ะเป็นตัวเลขตัวนี้ได้พี่น้องเอ้ย
ย่าข่อยนั่นโอ้ให้ทุบเสาเลย
ครับ
เลขไปยามไหนแล้วเลขไปเฮ็ดเรือนพู้น
ค่ะอืม
สาบเรือนสิประมาณห้าปีหกปี
ค่ะ
อืมเพิ่งเห็นบ่แม่
เพิ่นยังให้เซาะ เพิ่นยังให้เซาะออก
เขียนตัดเลนนำหน่อยไหมอัน
อืม
เป็นลาวๆเป็นมือนั่น
ศูนย์น่ะศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า
มือพ่อใหญ่บ่อยู่ซื่อๆให้ไปเซาะออก
อันสรุปว่างวดนี้ก็สิเป็นเลขกกเสาเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้พวกสาวจังติดตามอีกคือว่าเสียงเบิ่งก็ได้เสียงเบิ่งมันสิแม่นอยู่ดอก
เพราะว่างวดที่แล้วนี่หกเจ็ดตรงๆเนาะค่ะแม่
โอ้เก็ดบ่ได้เสียงหยังเนี่ยเพิ่นบอกเลย
อืมเพิ่นเห็นอยู่ในกกเสาเลยบ่
เสาเด้เขาเจ้าได้หลายจ้ะแม่ข่อยบ่แม่นคนเด่นเลขเนาะ
อืม
ครับ
วันนี้ได้หนึ่งศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมก็จะเป็น
มันงวดนี้เพิ่นบอกสามตัวอย่างดี
โอ้ ได้สามตัวเลย
ไปเบิ่งได้อยู่เสานั่น
มันมันชัดเลยแมันบ่
ยังยัง ชัดเลย
อืม เดี๋ยวอ่าคลิปหน้าเดี๋ยวแอดจะไปติดตามตัวเลขนะคะ
จังมาถ่ายเอา
ให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆนะคะ
อยู่เสา
ว่าอยู่ต้นเสา มันเห็นเป็นคือคุณแม่เว้าบ่นะคะ
อยู่เสา หกเจ็ดบาทที่นี่ก็มาอย่างนี้มาหนึ่งศูนย์ห้ากับสองห้า
เพิ่งเห็นบ่แม่อันนี้เลขนี่คือต้นเสา
แสดง
ทุบออกจังเห็นทุบเฮียน
อ๋อ แต่ก่อนบ่เห็นแม่นบ่
จะ พอแล้วบ่เคยทุบได้แต่แม่นย่าบอกให้ทุบป่ะ
ครับ
อืม
ตั้งแต่แต่จี้ท้องเสียยังหาเห็นเนาะ
ครับ
อืม
ยังว่าย่าเอ้ยหางใดก็บ่เห็นจกจกจกไหนก็บัดบอกย่าบอกให้เอามือพญาเสือมาขวมันเห็น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาว่าโอ้ยแต่แม่นลูกหลานซัวเนาะย่าเอ้ยแต่แม่นลูกซัว
ค่ะ
อืม แสดงว่าเพิ่งเพิ่งเปิดหูเปิดตายังเห็น
เพิ่นอยากให้เฮาได้
ครับ อืม
งวดนี้ล่ะเขาสิเอาน้ำเพิ่นอยู่
แต่ก่อนก็บ่เคยเห็น
บ่มีแต่ฝันเอา
ครับอืม
วันนี้อยากให้ได้แม่ไหนว่านะคะ พี่น้อง เอาผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมกะ
แต่ว่าเสียงเสียงมันหันเสียงได้เนาะหกเจ็ดมันหันเนาะ
ค่ะ
ครับ
บัดที่นี่สิได้เสียงตัวนี้คือว่าเหลืออยู่หลายมื้ออยู่ก็เลยว่าทันได้เสียงอยู่
แต่ก็บ่หลายโตเด้อแม่พี่น้อง
ตอนแม่ไหนเห็นก่อนแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้นอนเสี่ยง
หกเจ็ด คือว่าหกเจ็ดนี่ซื้อไปแล้ว
ครับ
มันก็ยังสองคู่อยู่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังอันยังสองห้ากับหนึ่งศูนย์ห้าอยู่นี่มันนั่งมันยังอยู่นี่คือมาตัวเดียวกันหาสองอย่าง
อยู่ในต้นเสาอันนี้ละต้นเดียวนี้ละบ่แม่
อืม อันเดียวกันนี่เดียว
ต้นเสามันเป็นไม้หยังค่ะ
มันก็เป็นสองคู่จังซี่ล่ะ
เป็นเสาปูนบ่
เออแต่ว่า
โอ้
มันก็บ่แม่นว่าสิเล่าหลายน้อยๆเท่านี้
อืมให้แม่ถือ
อืมครับ
เพิ่นจังไดจังให้ไปทุบ
ครับเพิ่นให้
เอาแม่ถือให้เอฟ
ก็เป็น
ซีบ้างนะ
ไปถูก
มันก็อยู่กับ
แสดงว่าปู่ย่าเพิ่นให้ไป
ย่าเด้เพิ่นจะว่าซื้อเนี่ยตัวนี้บ่
โอ้เพิ่นอยากให้เปิดหูเปิดตามั้งเนาะครับเนาะ
โอ้ยทุบทุบบอกงามขนาดนี้หกเจ็ด
อันนี้จะเป็นงวดที่สองบ่แม่
เอองวดที่สอง
งวดที่สองงวดที่แรกหกเจ็ดอืมงวดแรกหกเจ็ด
มันอยู่อยู่เสาตัวนี้ก็ได้มาเสี่ยงเบิ่งก็ได้ได้บาดทีนี้ว่าสามตัวได้เพิ่นให้มาติ
ค่ะ
ครับ
มันหันมาซื้อหกเจ็ดตัวเดียว
จ้ะตามนี้เด้อพี่น้องนะคะ เป็นตัวเลขของคุณแม่ไหนนะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ตัวเลขนะคะ อยู่ที่ต้นเสางวดที่แล้วได้หกเจ็ดงวดนี้คุณแม่บอกว่า เอ่อ จะมีตัวเลขที่ชัดเจนนะคะ ที่ยังไม่ออกมันจะออกงวดนี้แหละ คุณแม่บอกว่าซื้อเอาเลยว่าสันนะคะหนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็สองห้าหนึ่งศูนย์ห้านี่ตัดเลนนี่จะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้า
เออแล้วแต่เขาจับใส่
แล้วก็
ครับ
แมนสามคนนี้เนาะ
แล้วแต่เขาสิจับเอา
ให้ตัดวินๆแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ให้เพิ่นจับใส่เอาพวกอันเขาเจ้าอันเบิ่งน่ะ
ครับ อืม
ความฝันแม่ฝันบ่จ้ะ
ดี ยังว่าฝันดีอยู่ก็ยังว่าได้โทรไปหายายลี่ยายลี่ฝันบ่โอ้ยเอื้อยฝันว่าเขาเอาขนศีลมาให้
อืม
เพิ่นได้ตัวใดบัดนี้
อืม
เพิ่นว่าหาติดแต่ว่าบ่บอกข่อยแต่ว่าวันศุกร์
ยังบ่รู้ อ๋อเพิ่นเก็บเป็นปริศนาอยู่
เอาคือคือตรงกันแท้ว่าซั่น
ค่ะ
ว่า
มีหา
ไม่หาแต่ว่า
จังได้ก็มีหา
หามาแล้วว่าซั่นแต่ว่าวันศุกร์จังเอาเด้ออาว่าซั่น
อืม
เขาจังสิเอามา
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันพุธ
มันพูดพฤหัสศุกร์สองมื้อ
อ๋อ ก็แสดงว่าให้รอเพิ่น
อีกสองวัน
เพิ่นฝันเด้เพิ่นฝันตรงกับเขาแม่
ครับ
ค่ะ
ได้เลขตัวไหนสินะเขาโทร
ครับ
ค่ะ
มาถามเรา แม่ได้ตัวนี้โอ้ยหนูก็ได้คือกันสินะเขาได้เจอกันนะสินะ
อืม
บ้านนี้เพิ่นก็สิโทรมาหาข่อยว่า อันจะได้ตัวใดอาตัวนี้เด้อสั่นหกเจ็ดแน่นอนสั่น
ค่ะ
อืมงวดที่ผ่านมาน่ะ
เดี๋ยวให้พี่น้องรอ
เออ
มัน
เนาะค่ะเนาะ
จะผ่านมา
ตรงกันพอ
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า หก เก้า สอง แปด ศูนย์ ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ